มีปัญหาหยังอยู่บ่
บ่แบบบ่ได้มี
บ่คันว่าบ่มีปัญหาหยังคันว่าบ่มีโทษมีหนี้แล้วข่อยสิบอกให้
ก็บ่บอกลูกเลยว่าตัวพ่ออยู่ไสไสคนโอ้ย
กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้แอดซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหน่าเศร้ามากเลยนะคะทุกท่านในเมื่อสาวลาวท่านเนี้ยนะคะเขาไม่นึกว่าสามีคนไทยของเขาจะทำแบบนี้หลังจากที่ตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์โดยที่ขาดการติดต่อกันมาเป็นเวลาสิบเจ็ดกว่าปีนั่นเองนะคะทุกท่านซึ่งว่าสามีคนไทยคนนี้นะคะมาถึงวันนี้เขาก็ได้มาตามหาภรรยาและลูกของเขาซึ่งว่าทำให้สาวลาวท่านเนี้ยนะคะกั้นน้ำตาไม่ได้เลยนะคะทุกท่านไม่นึกว่าสามีคนไทยคนนี้ที่เขาตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์ขาดการติดต่อมาเป็นเวลาสิบเจ็ดกว่าปีได้กลับมาตามหาลูกเมียของตัวเองในณตอนนี้นะคะพวกเขาก็ได้พบกันแล้วซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของพรสตูดิโอที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้นะคะพวกเราก็มาส่องความคิดเห็นของชาวไทยและก็ชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอบางตอนพร้อมกันเลยจ้า
มีปัญหาหยังอยู่บ่
บ่แบบบ่ได้มี
บ่คันว่าบ่มีปัญหาหยังคันว่าบ่มีโทษมีหนี้แล้วข่อยสิบอกให้
เพราะว่าเพิ่นน่ะอยากแค่อยากคุยกับลูกชายเพิ่นเพราะว่าจากกันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
พ่อนั้นยังเห็นลูกชายบ่หรือว่าจังได
แม่นเพิ่นอยากคุยอยากติดต่อให้ค่อยมาส่งข่าวให้นะ
คันว่าบ่มีปัญหากะคำคำนั่นแหละสิบอกให้แต่ว่าคันมีกว่าหันก็ข่อยบ่บอกแล้วข่อยก็จะเป็นโทษ
อ่า
เว้าง่ายๆกับพ่ออยากตามหาลูก
<laughs>
ตั้งแต่พ่อออกจากทหารมาติดต่อแม่บ่ได้นู่นแหละ
อืม
ตอนนั้นพ่อเป็นทหารเนาะ ไม่ใช่นั่นดอกพ่อก็อยากกลับไปหาอยู่นั่นแหละแต่ว่ามัน ยังไงมันก็คือ พ่อก็พยายามติดต่อหาเนี่ยพ่อแบบพ่อบอกว่าแต่ว่าพอจะไปพ่อก็ไปบ่ถูก
ใหญ่คำนี้กับการทำยังน้อยนะข่อย
เข้าใจครับเข้าใจ
พ่อคิดว่าจะเบื่อหลังจะออกมาละ
เข้าใจครับพ่อ
อืม เออเอาลูก
ขอบใจพ่อเด้อครับ
ดีใจไงว่าดีใจไง เมายังบอกดอก
ครับ เข้าใจครับ เข้าใจ
ว่า พยายามติดหาติดตามตั้งแต่ นานแล้วเนาะตอนนั้นมันก็แบบ ตอนนั้นมันยังบ่มีแบบที่แบบพวกเฟซพวกไลน์เนาะ
อืม เข้าใจ
มีพ่อก็จักที่ความไหนแล้วทีนี้มันมีเฟซมีไลน์พอดีพ่อไปเจอ อันนี้เพื่อน คุณบ่าวเพื่อนพ่อก็เลยติดต่อทางเพื่อนไง
อืม แล้ว
ก็ดีใจ
พ่อ พ่อชื่อหยังครับ
เออ
พ่อชื่อหยัง
ถามแม่แม่บ่บอกว่าค่ะแม่บ่บอกว่า
ผมก็เพิ่งสิรู้นี่แหละครับว่า
อืม
ผมมีพ่อเป็นคนไทย ผมเพิ่งสิรู้นี่ล่ะ
อ้าวแม่บ่บอกเลย
ตอนนั้นบ่มีไผเว้าเรื่องหยังเลย มีแต่ว่า
อืม
มีแต่ลุงน่ะเว้าคนเดียว แต่
เออ
ลุงก็บ่เคยบอกชื่อเลย
พ่อพ่อพ่อ อืมพ่อก็สนิทกับลุงคูณนั่นแหละตอนที่พ่อไปอยู่นั่นน่ะ พ่อก็อยู่กับลุงคูณ
อืม
อยู่ดีมีแฮงอ่ะ
บ่
ไปไหนเจ้าไปไหนสบายดีปะ
สบายดีบ่ได้เป็นหยัง
ก็บ่บอกลูกเลยว่าตัวพ่ออยู่ไสอยู่ไสคนโอ้ย
บ่แม่น
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าพ่อแม่จะเลิกลากันแล้วจะไปบอกบ่บอกลูก
มันบ่แม่นว่า ที่แรกว่ามันสิ มัน
ค่อยบ่ได้เครียดเราไม่ใช่ค่อยบ่ได้เครียดบ่ได้ข่มหยังนะ ค่อยได้รู้ว่าลูกอยู่ดีสบายเนี่ยค่อยก็บ่ได้ว่าหยัง เออก็คือให้ไหนๆมันก็ต่างคนต่างมีใหม่อยู่แล้วผมบ่ได้คิดบ่ได้เครียดหยัง ขอแต่ว่าบอกลูกเนี้ยก็ว่าอะไรพ่ออยู่ไทยเด้อชื่อนั้นชื่อนี่ก็บอกไปสิ มันบ่แม่นความผิดของลูกนะผิดความผิดของแม่เลยน่ะ ไอ้
เป็นไรเอื้อยได้อ่าพ่อสามีเก่า
<laughs> ก็ดีใจอยู่ที่เพิ่นติดต่อหาลูกเพิ่นเนาะ
อ่า
ดีใจคือกัน
ดีใจเนาะ
ดีใจคือกันแบบที่ให้เพิ่นได้พ้อพ่อแท้ๆเพิ่นหั้นนะ
และ
ก็ดีใจอยู่
ที่แรกก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันบ่ว่าสิเพิ่นสิตามหา
บ่บ่เคยคิดเลยว่าเพิ่นสิได้เพิ่นสิตามหาลูกเพิ่นบ่เคยคิดเลย บ่เคยคิดเลย
อ๋อ เพิ่นบอกว่าพัดพลัดพรากจากลูกนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
แม่น
อืม ตอนนั้นที่จากพ่อเพิ่นน่ะ จักหมายถึงเพิ่นน่ะอายุมาจากเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนหรือแปดเดือนได้ประมาณนี้
โอ้ถือว่า ประมาณยังบ่ฮอดปีเนาะ
บ่ทันฮอดปีบ่ทันฮอดปี
แล้วก็เลยแบบเจ้าก็พามาบ้านเลย
แม่นมาพามาแล้วก็ที่แรกก็มานำกันได้ ตอนตอนมาหามานำกัน
เพิ่นเคย เพิ่นเคยมาแล้ว
แม่นมาเห็นเฮือนเห็นซานนำกันบัดนี้เพิ่นก็กลับไปเป็นไปเป็นทหารทหารเกณฑ์หั้นน่ะ
อ่า ประมาณสามปีเพียงเนาะ
แล้วก็แม่นเพิ่นกลับไปแล้วแล้วก็ก็บ่ได้พ้อกันอีกเลยก็แล้วก็บ่ได้ต่อติดต่อกันอีกเลย
อ๋อหลังจากนั้นมาเลย
หลังจากนั้นมาเลยก็บ่ได้ติดต่อกันเลย
ส่วนลูกเจ้าก็ไว้ให้พ่อแม่เลี้ยงบ่ช่วงนั้น
แม่น ตอนนั้นก็พ่อแม่ก็เลี้ยงซอยอยู่นำพ่อนำแม่
และแต่ก่อนก็บ่เคยบอกเพิ่นว่าว่าพ่อเพิ่นเป็นคนไทยมาก่อน
บ่เคยบอก
เพิ่นเฮาก็สิฮู้บางช่วงเพิ่นปีกายนี่บ่
แม่นหาก็สิฮู้หว่างปีกายนี่ลุงบอก
อ๋อ แสดงว่าเฮาก็ฮู้เร็วๆนี่เนาะ
ก็เลย เพิ่นก็เลยถามแม่ว่าถามแม่ว่า แม่นบ่แม่พ่อพ่อข้อยหาเป็นคนไทยเพิ่นก็ถามแม่แต่ส่ำนี้แหละเพิ่นก็บ่ได้ซักถามว่านั่นแนวนี้ก็บ่ได้ถามอีกเลย
อ๋อ
ถามแต่ว่าแม่นบ่หั้นนะส่ำนี้ที่เพิ่นถามแม่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ถามหยังอีกเลย
โดย และทีแรกนะแม่บ่อยากบอกนี่คือแบบบ่อยากให้
บ่อยากให้ลูกค่ะมีปมด้อยเพราะว่าตอนนั้นลูกยังบ่ทันรู้จัก
อ่า
แล้วบัดนี้เพราะว่าเฮาก็มันต้องเป็นไปบ่ได้ที่ว่าสิบ่สร้างครอบครัวใหม่เนาะเฮาต้องมีครอบครัวใหม่แล้วบัดนี้
อ่า
เพิ่นก็เข้าใจว่าพ่อใหม่นี่ค่ะเป็นพ่อเพิ่นแท้ๆ
โดย แล้วก็คืออยาก ช่วงที่ผ่านมาก็อยากปิดบัง
อยากปิดบัง
แต่ว่าความลับก็คือบ่มีในโลกคือเขาว่า
<laughs> ความลับบ่มีในโลกอะให้เพิ่น
อ๋อโดยโดยก็ยินดีนะเพิ่นหลายๆเนาะ
ก็ยินดีนำเพิ่นที่ว่า
คือแบบว่า เฮากับพ่อบางใดนี่พ่อมื้อนี้เนาะ
พอมื้อนี้
อืมสิบเจ็ดปีถือว่าบ่ธรรมดานะโดนเนาะ
เจ็ดปี
เป็นได้ได้พ่อพ่อ
อีกบ่
ก็ดีใจที่ได้พ้อพ่อเพราะว่า ก็บ่คิดว่าสิได้พ้อเนาะ
อ่า
มีแต่ลุงเคยบอกว่าพ่อเป็นคนไทยพ่อเป็นคนไทยก็บ่คิดว่าสิสิได้พ้ออีกเพราะว่า ก็บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยรู้แล้วบ่เคยมีไผเว้าให้ฟังซ้ำ
อ่า
ก็ขอบใจที่ได้ให้ได้ได้พ้อพ่อเนาะ
โดยก็
ที่ได้รู้ความจริง
ทีแรกก็ ทีแรกว่าลุงว่าพ่อเป็นคนไทยก็เชื่ออยู่บ่ตอนแรก
ก็เชื่อแหละเพราะว่าแบบ เฮาก็ บ่คือหยังเลยกับพ่อเก่านะ
ๆอ๋อ
มีแต่เพิ่นเลี้ยงดูมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่
อ๋อก็มีความรู้สึกว่าบ่อยากคือกัน
อืมบ่คือเลย
โดย เพิ่นจบห้องใดเพิ่นเรียนหนังสือ
ปหาเนาะ
จบปห้า
ปห้าออกดนแล้ว
ปหาออกโดนแล้ว
แต่ว่าอยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆบ่
อยู่ซื่อๆ
ก็เฮ็ดเวียกตามประสาคนนี่แหละ
อืม
เฮ็ดเวียกก็กอกแกกๆไป
อืม
และเอื้อยนี่ก็สร้างสร้างครอบครัวใหม่แล้ว
แม่น
แต่ว่าได้บอกแล้วบ่ว่าผัวว่าเคยมีผัวจังซั่นจังซี่
บ่รู้ <laughs> แบบ
เออยันว่าแบบว่า มาฮู้ทีหลังเลยมีการเข้าใจผิดกันเนาะ
บ่เพราะว่าอันอันคนใหม่นี่ก็คนในหมู่บ้านนี่แหละ
อ่าเพิ่นก็ฮู้ดีเนาะ
แม่นเพิ่นแฮ่งรู้ดีเลยคนในหมู่บ้านกันเอง
แต่ว่าได้ยินข่าวว่า อ่าสามีเก่าตามหาลูกเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นละวะเนาะ <laughs> อืมโดยโดยเนาะ
บ่มีปัญหา
ซึ่งช่วงนั้นน่ะเจ้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยบ่ก่อนจะได้กับเพิ่น
แม่นไปทำงานอยู่ไทยแล้วก็พ้อกันแล้วก็ นี่
จักปีช่วงนั้นที่ไป
ตอนนั้นหา ข้อยหาอายุสิบหกปี
อ๋อ
ลาวหาอายุยี่สิบปี
หมายถึงว่า
ก็บ่ได้ก็อยู่นำกันบ่ก็อยู่นำกันแหละก็คือว่าแบบตอนนั้นก็แบบอายุเรายังน้อยเนาะบ่ทันรู้จักว่าวิธีคุมอิหยังหั้นนะแล้วก็แล้วก็ได้ขึ้นมาเลยปล่อยแล้วก็ได้ขึ้นมาเลยได้เพิ่นมาเลย อยู่นำกันหา
โดยโดยโดย
ก็ ประมาณปีเนาะ ประมาณปีอยู่นำกันหาแล้วก็
ปีหนึ่ง แต่ว่าไปพ้อกันอยู่กรุงเทพบ่อยู่แถวใดอะนะช่วงนั้น
แม่น อยู่แถว สาทร
อืมอยู่ในเมืองเนาะ
พ้อกันอยู่สาทรอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเลยสาทรส่วนเจ้าน่ะเฮ็ดงานหยังช่วงนั้น
ตอนนั้นนะข้อยเฮ็ดงานร้านขายอันพวกอันของไหว้เจ้าคนจีนหั้นนะ
อ๋อ
ของไหว้เจ้าคนจีนแล้วเพิ่นส่วนเพิ่นหาเพิ่นเฮ็ดงานอันไปเดินสายไฟนำพวกคอนโดพวกตึกสร้างใหม่ซี้นะ
อ๋อ สาเหตุที่เลิกลากันก็ เพิ่นไปเป็นทหารบ่
เพิ่นไปเป็นทหารนั่นแหละเฮาก็สิคันสิอยู่กับพ่อแม่เพิ่นเฮาก็อยู่บ่ได้ช่วงนั้นก็ยังแบบบ่ทันได้รู้จักอิหยังเนาะหาหาก็อายุสิบหกปีปลาย <laughs> ตอนนั้นหา
ก็บ่รู้จักแหล้วเนาะ
ก็บ่ทันรู้จักอิหยังก็สิอยู่นำเพิ่นก็อยู่ก็บ่อยู่บ่ได้แล้วก็ เว้ากันกับเพิ่น
จักปีเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่ามีเกณฑ์ทหารจักปีก็
สองปี
สองปี
แม่น
ทีแรกอะตอนเพิ่นสิไปเป็นทหารเพิ่นก็บอกว่าให้เจ้าอยู่นำเฮือนพ่อเพิ่นแม่เพิ่นก่อน
แม่นเพิ่นก็ว่าอยากให้อยู่พุ่นหั้นนะเพิ่นก็อยากให้อยู่พุ่นแล้วบัดนี้ก็ ก็เลยว่าพ่อแม่ทางนี้ก็ว่าอยากให้มาพี่
เพราะว่าผัวบ่อยู่แล้วก็อาจจะเกรงใจเนาะ
แม่น แม่นพ่อแม่ทั้งพ่อแม่คือพ่อแม่ข้อยเองค่ะเพิ่นไปหับเอาอยู่ธาตุพนมผู้ใด
อืม
พ่อข้อยหาไปหับเอาอยู่ธาตุพนมพู้นเลยแล้วก็จะแล้วก็มานำกันเลย เพิ่นไปหับเอา
ก็คือบ้านสามีของเจ้านั่นอยู่ท่าพนมเนาะ
อยู่ก็บ่อยู่ธาตุพนมอยู่อำเภอศรีสงคราม
อยู่ในนอก อ่า
อยู่อำเภอศรีสงคราม ก็ไกลเติบ
แต่ส่วนได้เพิ่นได้จากเพิ่นเกิดอยู่อยู่ไสเกิดอยู่
เพิ่นอยู่เกิดอยู่โรงพยาบาลศรีสงคราม
อยู่ในอันจังหวัดนี่บ่
อยู่ในอำเภออยู่ในเมืองศรีสงครามอำเภอเมืองศรีสงคราม
อ๋อ โดยโดยโดยเนาะ ก็สมมุติว่าถ้าแม่นอยู่กันก็อยู่บ่ได้ดอกเนาะสามีก็บ่อยู่เนาะ
แม่นอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ตั้งว่าเวลาตั้งว่าสองปีเนาะตอนนั้นเราก็ลูกยังน้อย คันสิไปอยู่กับเพิ่นก็เราก็จักสิจั่งใดหั้นนะเราบ่ทันรู้จักอิหยัง
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอบางตอนที่แอดได้นำมาเสนอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ทีเนี้ยนะคะพวกเราก็ไปส่องความคิดเห็นของชาวไทยและก็ชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวลูกซ้ายมีสิทธิ์เหมือนไทย แล้วมุมมองของคนถัดมาผิดอยู่ที่ผู้หญิงไม่ยอมเปิดใจปิดบังมาตลอดทั้งๆที่รู้ว่าพ่อเป็นคนไทย และมุมมองของคนถัดมาใครผิดครับ มุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผู้หญิงแบบนี้น่ากลัว ขออย่าได้เจอในชาตินี้หรือชาติไหนๆครับ ไม่มีจิตใจออบอ้อมอารีหรือใกล้กับลูกผู้ชายอย่างสามี น่าสงสาร คนเป็นผัวใจดำจริงๆหนุ่มไทยให้ระวังสาวลาวคนสวยๆทั้งนั้นแต่คนใจดีจะมีน้อยเตือนใจหนุ่มไทยแล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ท้ายเนี่ยนะคะถ้าหาก เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายเนี้ยแอดก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย